สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ทางช่อง Aomy วาไรตี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวเมืองละปูนนะคะ เดี๋ยวมีสถานที่ไหนบ้าง วันนี้ทางช่อง Aomy วาไรตี้จะพาเพื่อนๆไปไปกันนะคะ ไปค่ะ วัดจามเทวีแห่งนี้ตั้งอยู่ในเมืองจังหวัดลำพูนนะคะเพื่อนๆ ใกล้กับโรงพยาบาลลำพูน แล้วก็ใกล้กับพระธาตุหริภุญชัย ระยะทางไม่ถึงหนึ่งกิโลนะคะ วัดนี้เดิมทีเป็นวัดร้าง มีอายุยาวนานกว่า หนึ่งพัน ปีเลยนะ แต่ว่าได้รับการบูรณะเมื่อพศสองสี่เจ็ดเก้า โดยเจ้าจักรคำขจรศักดิ์ผู้ครองนครลำพูนตอนนั้นนะคะ ได้นิมนต์ครูบาศรีวิชัยมาช่วยบูรณะวัดอีกครั้ง นับตั้งแต่นั้นมาวัดนี้ก็เจริญรุ่งเรืองจนถึงปัจจุบันนี้เลย ตามหลักฐานศิลาจารึกเชื่อว่าพระราชโอรสของพระนางก็คือพระเจ้ามหันตยศและก็พระเจ้าอนันตยศ ซึ่งเป็นพระโอรสฝาแฝดโปรดให้สร้างวัดจามเทวีนี้ขึ้น เพื่อเป็นที่ถวายพระเพลิงของพระราชมารดาเมื่อพศหนึ่งสองเก้าแปด แล้วก็ได้โปรดให้สร้างเจดีย์เหลี่ยมมียอดหุ้มทอง โดยช่างฝีมือชาวละโวนะคะ ก็คือเจดีย์สุวรรณจังโกฏ หรือว่าเจดีย์กู่กุด ภายในบรรจุพระอัฐิของพระนางจามเทวี ปฐมกษัตริย์แห่งนครหริภุญชัย ส่วนเจดีย์องค์นี้ที่ชาวบ้านเรียกว่าเจดีย์กู่กุด หรือว่า เจดีย์ยอดหักนะคะ ก็เนื่องมาจากว่ายอดเจดีย์ที่หุ้มทองเนี่ยได้หักหายไปค่ะ และวัดแห่งนี้ก็มีความสำคัญอีกว่า หลังจากที่พระนางจามเทวีท่านได้สละราชสมบัติแล้ว ท่านก็ได้ให้พระเจ้ามหันตยศขึ้นครองหริภุญชัย ส่วนพระโอรสอีกองค์หนึ่งนะคะ ก็คือเอ่อพระเจ้าอนันตยศนี่ขึ้นครองที่เขลางนครก็คือจังหวัดลำปางในปัจจุบันนะคะ ส่วนช่วงบั้นปลายชีวิตของพระองค์ท่านได้มาบวชชีถือศีลที่วัดแห่งนี้ พระนางให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ปฏิบัติธรรมจนสิ้นพระชนม์ที่วัดแห่งนี้ พระนางเสด็จสวรรคตเมื่อพศหนึ่งสองเจ็ดสี่ อายุ เก้าสิบแปด พรรษา ส่วนภายในโบสถ์นะคะเพื่อนๆ ก็จะมีความสวยงามแล้วก็มีพระประธานองค์โตอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ที่สะดุดตาของเรามากๆเลยก็คือ ภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังนะคะ จะวาดเรื่องราวเกี่ยวกับ เอ่อ เขาเรียกว่าพระราชกรณียกิจหรือว่าเรื่องราวต่างๆ ตั้งแต่ เอ่อ พระนางท่านเดินทางมาถึงลำพูนน่ะว่ามี เอ่อ ปฏิบัติภารกิจอะไรบ้าง เรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะวาดไว้บนกำแพง เอ่อ ฝาผนังของรอบๆของโบสถ์นี้เลยนะคะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือกู่ กู่อัฐิของครูบาเจ้าศรีวิชัย แล้วก็บริเวณตรงนี้นะ เป็นที่พระราชทานเพลิงศพของครูบาศรีวิชัยด้วยนะคะเพื่อนๆ เดิน เดินสำรวจเดินเล่นอยู่ดีๆนะคะเพื่อนๆ เราก็เห็นเด็กกลุ่มนี้นะคะ เขาเดินมาทางนี้เราก็เลยเดินตามเข้ามาเนาะ เราก็เอ้ยมีความสนใจว่า อาคารไม้หลังนี้ทำไมดูเงียบๆ ทำไมคนก็เดินผ่านไปไม่มีใครขึ้นไปเลย เราก็เลยขึ้นไปอยู่คนเดียวนะคะ ตอนแรกก็เก้ๆกังๆเนาะ กล้าๆกลัวๆเหมือนกันแหละ เพราะว่าไม่มีใครขึ้น แล้วเขาก็ไม่ได้ติดป้ายว่าห้ามขึ้น แต่เขาให้ขึ้นได้นะคะ เชิญขึ้นข้างบนอย่างเงี้ย เราก็เลยเดินขึ้นไป แต่เราต้องเดินไปแบบเงียบๆนะคะ เราเพิ่งจะรู้ว่าตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็คือ เขาเรียกว่าโฮมนิทัศน์ครูบาศรีวิชัย ก็ประมาณว่าเป็นพิพิธภัณฑ์จัดแสดงนิทรรศการบอกเล่าเรื่องราว เมื่อครั้งที่ครูบาศรีวิชัยท่านมาเป็นประธานในการก่อสร้างฟื้นฟูจากวัดร้างมาจนรุ่งเรืองนะคะ จนถึงทุกวันนี้เลย เราเข้ามาปุ๊บขวามือของเราเนี่ยก็จะเป็นห้องจัดแสดงรูปเหมือนของท่านนะคะ เราก็มากราบท่านตรงนี้ได้ แล้วห้องต่อๆไปที่เราเดินเนี่ย ก็จะเป็นห้องแสดงภาพถ่าย หลากหลายอิริยาบถแล้วก็กิจกรรมของท่าน แล้วก็ จะมีห้องที่ ท่านนอนอาพาธด้วยนะคะ เป็นการจำลองนะคะเพื่อนๆ วัดจามเทวี วัดสุดท้ายแห่งการบูรณะก่อสร้างของครูบาเจ้าศรีวิชัย โอ้ โห ขนลุก ตกใจ สาธุ รูปเหมือนครูบาเจ้าศรีวิชัย ขณะอาพาธรักษาตัวที่วัดจามเทวี ปีพุทธศักราช สองสี่แปดศูนย์ ขออนุญาตถ่ายนะคะ หลังจากที่เราดูนิทรรศการเกี่ยวกับครูบาเจ้าศรีวิชัยแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะเดินมาที่รอบๆนะ แต่ว่า เอ่อบ้านหลังเนี้ยเป็นกุฏิไม้ศิลปะแบบล้านนา เป็นมีเสาใหญ่มากๆเลย แล้วเราก็จะเดินผ่านไปเรื่อยๆนะคะ ก็บริเวณสวนหย่อมตรงเนี้ยเขาก็จะมีดอกไม้ต้นไม้พันไม้ แล้วเขาก็จะติดชื่อไว้ให้เราเดินชม เราจะได้รู้ว่าพันไม้ต้นไม้อันนี้มีชื่อว่าอะไร แล้วก็ลานกว้างๆตรงเมื่อกี้เป็นที่พระราชทานเพลิงศพกับครูบาศรีวิชัยนะคะ แล้วเราก็เดินมาที่ตรงนี้เป็นไม้สักทั้งหลังเลยนะคะเพื่อนๆเขาเรียกว่า โฮงเติมบุญต่อปารมี เป็นเรือนไม้สักแท้ทั้งหลังเลย เราก็สามารถขึ้นไปกราบไหว้พระด้านบนได้นะคะ สวยงามมากๆเลยของจริงอ่ะ ออกจากวัดนี้แล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่โบราณสถานสำคัญอีกแห่งหนึ่งนะคะ ก็คือกู่ช้างกู่ม้าแล้วก็กู่ไก่ เรียกง่ายๆก็คือสุสานช้างศึกม้าศึกคู่บารมีของพระนางจามเทวี บริเวณนี้จะอยู่ข้างๆซอยโรงเรียนจักรคำคณาธร เราขับรถเข้าไปในซอยประมาณ แปดร้อย เมตร แล้วก็จะมีป้าย ป้ายบอกตลอดทางเลยนะคะ โบราณสถานแห่งนี้เป็นอีกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่เมืองลำพูนมาอย่างยาวนานเลยนะคะ ชาวลำพูนให้ความเคารพนับถืออย่างมาก เมื่อต้องการสมหวังในสิ่งใด แล้วก็สถานที่แห่งนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากๆเลยนะคะ เพราะว่ากู่ช้างเนี่ยตามตำนานเล่าว่าสร้างขึ้นเพื่อบรรจุซากช้างที่เป็นพญาช้างเลยนะ ชื่อปู่ก่ำงาเขียว เอ่อ หมายถึงว่าช้างที่มีสีค้ำงาสีเขียว เป็นช้างคู่บารมีของพระนางจามเทวี ปฐมกษัตริย์แห่งนครหริภุญชัย ปู่ก่ำงาเขียวนี่นะคะเพื่อนๆเป็นช้างที่มีฤทธิ์มาก เมื่อออกศึกสงคราม เพียงแค่หันหน้าไปทางทิศทางศัตรูก็จะทำให้ศัตรูอ่อนแอ แล้วก็อ่อนแรงลงได้ แล้วก็เคยมีวีรกรรมขับไล่กองทัพของขุนหลวงวิลังคะ ที่จะมาย่ำยีลำพูนนะ ให้พ่ายแพ้ไปเลย หลังจากที่ปู่ก่ำงาเขียวล้มลงเมื่อวันที่ เก้า เดือนเก้า พระนางจามเทวีก็ได้นำซากช้างมาฝังไว้ที่แห่งนี้ แต่ว่าเนื่องจากเมื่อครั้งยังมีชีวิตนะ เป็นช้างที่มีอิทธิฤทธิ์วิเศษมากเลย หากงาชี้ไปทางใด ก็จะทำให้เกิดภัยพิบัติแล้วก็ผู้คนล้มตาย พระนางจึงโปรดให้สร้างเจดีย์ทรงสูงครอบไว้ โดยให้ปลายงานี่ชี้ขึ้นไปบนฟ้า แล้วก็ให้สร้างเจดีย์เนี่ยครอบไว้นะคะ เจดีย์เนี่ยจะเป็นทรงกลมฐานสูง ไม่มียอดแหลมนะเพื่อนๆ เหมือนเจดีย์ทั่วไปเลยนะ แต่ว่าเป็นยอดที่ตัดให้มีปล่องเหมือนคล้ายๆบ่อน้ำด้านบนนะคะ
โอ้ผู้ทรง
ตรงนี้เป็น เอ่อ เป็นกู่ช้างนะคะ เป็นซาเป็นช้างทรงของพระนางจามเทวีนะคะเพื่อน
เทศนาเรื่องเรื่องนี้แหละ ซึ่ง
เดี๋ยวเรามาดูป้ายกันเนาะ
จ้างของที่ส่งมาน่ะนาราคีรีน่ะ
เนี่ย
ก็ยังต้องมา
เป็นช้างของพระนางจามเทวี
ยอมกล้า
เดี๋ยวเราไปลอดใต้ท้องช้างกันค่ะ
กินเหล้าไป ตอนที่พระเจ้าพิมพิสารเข้าไปฟังธรรม พระพุทธองค์ที่ สวนสาลกีวัน ล่าง และ ล่าง อุบาสก พญานำเข้าสู่ ราชคฤห์ โคตรลึกเลยโอ้หลายปี
ลอดท้องช้างเชื่อว่าเป็นสิริมงคลให้ชีวิต ประสบความสำเร็จในเรื่องที่ปรารถนา
ประกาศลงโทษ แก่พระเตสัต ถ้า นิคหกรรมนั่นแหละห้องประกาศนียกรรมนิคหกรรมเดียวกัน ความบาตนั่นแหละว่าภาษาบ้านเราความบาต คือความบาตพระเตสัต บ่คือคบหาสมาคม แก่พระสงฆ์ บ่เสี่ยงชีวิตน้อย พระองค์จะบ่มีโอกาสได้ขึ้นครองเมืองราชคฤห์นี้เด็ดขาด เพราะนั้นขอพระองค์เนี่ย ได้สำเร็จโทษพระบิดาพระราชาพิมพิสาร
ใกล้ๆกับเจดีย์กู่ช้างนะคะเพื่อนๆก็จะมีศาลเจ้าพ่อกู่ช้างนะ ภายในจะมีรูปปั้นจำลองของปู่ก่ำงาเขียว ไว้ให้ประชาชนเข้ามาสักการะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปข้างในนะคะ ไปดูว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้าง น่าสนใจยังไง แล้วก็ข้างในนะจะมีรูปภาพเก่าของเจดีย์กู่ช้างด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะ ในบริเวณเดียวกันที่ตั้งอยู่ข้างหลังกู่ช้างนะคะ ก็คือกู่ม้าที่เราเห็นนี่เพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันเลยนะ
เราจะไปดูอีกกู่หนึ่งนะคะ ที่เนี่ยอายุ
เชื่อกันว่าเป็นที่บรรจุซากม้าทรงของพระเจ้ามหันตยศ
หนึ่งพันสี่ร้อยปี
พระราชโอรส จะมีฐานสี่เหลี่ยม เจดีย์ทรงระฆังคว่ำ ส่วนยอดที่เห็นเนี่ยหักไปแล้วนะคะเพื่อนๆ
เป็นเจดีย์ที่บรรจุอัฐิม้าทรงนะคะ ของ เอ่อพระนางจามเทวี กังวานมากๆเลยละครั้งเนี้ย
นอกจากเราไปดูกู่ช้างกู่ม้าแล้วนะคะเพื่อนๆ บริเวณนี้คือกู่ไก่ กู่ไก่นี่นะคะเพื่อนๆ อยู่หน้าวัดไก่แก้ว ก่อนที่จะถึงกู่ช้างกู่ม้านะ เป็นที่บรรจุกระดูกของเสตะกุกกุตตะ ไก่แก้วสีขาวคู่พระบารมีของพระนางจามเทวี
อันนี้คือกู่ไก่
ตามตำนานกล่าวว่าเป็นไก่เผือกเกิดคู่เมืองลำพูน
นี่กู่ไก่โบราณสถานกู่ไก่ บรรจุอัฐิของเตตะกุโกงไก่ขาว ซึ่งเป็นศรีสมบัติของนครหริภุญชัย อ๋อ เป็นกระดูกไก่ขาว เนี่ย อันนี้คือโบราณสถาน กู่ไก่เห็นป้ายป่ะนั่นน่ะ ก็ไม่ใหญ่เนาะ อันนี้อันเล็กๆ ค่ะ ไก่อยู่บนยอดนู่น เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับทางช่อง Aomy วาไรตี้นะคะ แล้วคลิปหน้าทางช่อง Aomy วาไรตี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย